ตั้งแต่ สมัยเป็นฆราวาส
อืม
ตอนนั้นไปศึกษาอย่างไรครับคือได้ไปศึกษาเกี่ยวกับสายฤาษีครับ
เพิ่นเข้ามาไหม เพิ่นเข้ามาของเพิ่นเองคือกันกับของเฮานั่นล่ะ
อ๋อนั่งสมาธิแล้วเพิ่นเข้ามาหา
เทื่อแรกก็นิมิตนะ
อืม
เทื่อแรกก็นิมิตแม่นบ่
ครับ
เทื่อแรกก็นิมิตบาดนี้เฮาก็นั่งสมาธิเป็นปกติ แต่เด็กน้อยน่ะ
ครับ
มันสิมีต้นไม้ต้นหนึ่งที่นั่งสมาธิแต่น้อยเลยอยู่นี่
ครับ
พู้นนั่งอยู่พุ่นสมัยก่อนเป็นป่าเป็นป่ารก แล้วก็ไปนั่งสมาธิอยู่พุ่น อันโยมแม่ไล่ตีสมัยก่อนนี่หนีโยมแม่เข้าป่า
ครับ
ก็เลยไปนั่งสมาธิอยู่ก็บ่ได้ว่านั่งสมาธิดอก ก็นั่งให้มันสงบซะบ่ได้ว่าสมาธิเด้สมัยนั้นเนาะเด็กน้อยบ่ฮู้สมาธิ
ครับ
ว่านั่งมันสงบมันก็เกิดความสงบขึ้นมา ก็เลยมาอยู่นี่เนี่ย ก็เลยคิดพ้อเวลาเจ้าของนั่งสมาธิเทื่อแรกนั่งสมาธิเทื่อแรกก็เลยไปเบิ่งต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้ก็ยัง
ครับ
ก็เลยให้ลูกศิษย์ขุดต้นไม้ต้นนี้ขึ้นมาปลูกเป็นที่ระลึกอยู่พี้เนาะ
ครับ
ฮอดวางฮอดเวลาเนี่ย เขาเอิ้นว่าความผูกพันหรือพันธสัญญานี่ ที่เกี่ยวโยงอดีตนี่มันสิเข้ามาหากันเองดอก
อื
มันสิขึ้นมาหากันเองถึงเวลาน่ะ
ม ครับ
เพราะฉะนั้นบางเทื่อคนแห่งแสวงหานี่มันแห่งบ่พ้อ
ครับ
บางเทื่อบ่แสวงหาถึงเวลามันจองมันของมันเอง
อื
เนาะ
ม
แต่ว่าถ้าในส่วนของพ่อคำเนี่ยเวลาเรานั่ง ปลุกเสกวัตถุมงคลนี่องค์ปู่ฤาษีนี่ สิอยู่นำองค์เพิ่นนี่ประจำเลย
ครับ
เพิ่นนี่องค์ใหญ่เมี่ยมเลยล่ะ
โอ้ เพิ่นบอกบ่ครับว่าเป็น องค์นี้
เพิ่นไปเอามาแต่เพิ่นไปเรียนมาแต่เขมรอยู่ป่าเขมร
ชื่อว่า อ๋อ
เพิ่นก็บ่ได้บอกชื่อบอกหยังเดะ
โอ้แต่รู้แต่เป็นท่านอาจารย์ฤาษี
แต่ว่าเพิ่นก็ ครูธรรมเพิ่นก็ไปเอามาจากองค์ปู่ฤาษีอยู่เขมร
ครับ
แล้วก็มาฝั่งไทยมาหยังจั่งซี้ แต่ว่าเวลาปลุกเสกวัตถุมงคลนี่องค์ครูฤาษีนี่ สิมาก่อน เนาะ
อื
องค์มาก่อน
ม ครับ
มันก็เป็นการฝึกฝนระหว่าง ครูธรรมแรงครู กับสภาวะธรรมเจ้าของคือจิตเจ้าของอะนะแม่นบ่มันก็ต้องบวกกันไปหมดทุกแนว
ครับ ครับ
บวกกันไปหมดทุกแนวของพระอาจารย์เนี่ยเพิ่นก็มาจั่งซี้แต่ไหนแต่ไรมา
อ๋อมาตั้งแต่เป็นฆราวาส
แม่นมาเป็นแต่เป็นฆราวาส
เพิ่นมาสอนบ่ครับหลังจากที่เริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเพิ่นมา
เทื่อแรกบ่ได้สอนเดะ
ครับเห็นแค่นิมิตรูปกายซื่อ
เทื่อแรกมาซื่อๆบ่ได้สอน บ่ได้สอนให้สวดมนต์บ่ได้สอนให้เฮ็ดนั่นนี่บ่ได้สอนเลยเดะ
ๆครับผม
ก็มาปรากฏให้เห็น หั้นดูจั่งซี้นะก็บ่ได้คิดหยังก็คือว่าฝันนะแต่ดู
ครับ
แต่ดูเนาะแต่ว่าเวลาเราระลึกเนี่ยก็สิมาจั่งซี้นะ
อืม
ก็บ่ได้เขาเอิ้นว่าหยังก็บ่ได้ถือหยังเป็นกาละเนี่ยเนาะตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสเนาะ
ครับ
จนได้อันพี่ได้อันเป็นพระขาวเพี้ย
ครับ
จนเริ่มนั่งจนเริ่มฝึกฝนอย่างเอาเป็นเอาตายเพี้ยยังเป็นกิจจะบัดนี้เพิ่นก็ยังเข้ามาสอนเป็นอย่างเป็นอย่างไป
โอ
นี่ล่ะวาระโอกาสจังหวะมันบ่คือกันเด้
้ อืมครับ
อยากรู้อยากเห็นเนี่ยมันบ่ฮอดว่างมันบ่ฮอดเวลามันก็คือเก่า
ครับ
ฮอดว่างฮอดเวลามันจั่งแม่นมัน
ตอนที่ท่านฤาษีมาสอนนี่ส่วนมากมาสอนเป็นคาถาหรือเป็นบทแบบใดครับ
ส่วนมากสิเป็นคาถาซะเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าธรรมฤาษีแล้วก็ธรรมฤาษีมันก็เป็นหลายอย่าง
ครับ
สิเป็นคาถาเป็นหลักส่วนมากนี่ครูบาอาจารย์ต่างๆมาสิมาเป็นคาถาเป็นหลัก
อืม
การอักขระเนี่ยจะขึ้นมาเป็นช่วง
ครับ
เป็นช่วงแต่ว่าถ้าเราได้บทคาถาต่างๆขึ้นมาเนี่ยไอ้ตัวอักขระมันก็สิโยงขึ้นมาเอง
อื
ขึ้นมาเองจังซี้นะเพราะว่าตัวคาถากับตัวสวดเนี่ยบางเทื่อเราเขียนตัวหนึ่งนี่มันต้องมีบทสวดตัวหนึ่งในหั้นสวดตัวหนึ่งในหั้นสวดตัวหนึ่งเขียน5ตัว
ม
เราก็สวดใส่5ตัวเขียน10ตัวเราก็สวดใส่10ตัว
ครับ
นั่นล่ะมันสิหมดบ่เป็นมันสิกำกับทุกคาถาไอ้ทุกยันต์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 จังซี้เลย มันสิกำกับหมดเลย มันสิขึ้นมาโดยอัตโนมัติแม่นบ่
อืม
ถ้าคาถามาถ้าเรากำหนดยันต์ตัวนี้ก็ขึ้นมา
อืม
คือเราเขียนน่ะถ้าเราคล่องเราก็สิสวดไปยันต์ก็สิขึ้นมาเป็นไปมันสิคล้องจองกันหมดเลย
ครับ
มันสิเป็นยันต์เขาว่าตัวเสี้ยนคือสมัยก่อนเนี่ย ตัวเสี้ยนตัวถ้ำของลาวเนี่ย มันหลายเด้ มันสิมีจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้แบบผู้นั้นผู้นี้บ่แม่นเด้ มันคล้ายๆกันแต่บ่คล้ายๆกันนั่นล่ะ ให้ว่ามันหลายในสายต่างๆน่ะ
ครับอื
มันหลายขึ้นอยู่กับของไผของมันเอา
ม อ
สิว่ามันบ่แม่นดอกจั่งซั้นมันต้องเป็นจั่งซี้จั่งซี้บ่แม่น
ืม ครับ
นะ แต่ละสายแต่ละครูก็บ่คือกัน
ครับ
แต่ก็บ่คือกันแล้วก็บ่อาจสิบ่ต่างกันปานใด
ครับ
แต่ว่าก็บ่คือกันจั่งซี้นะ
แต่นี่พอได้ไปเรียนกับพ่อคำมาแล้วนี่ยายของฤาษีของครูบาอาจารย์ของพ่อคำมานี่เลาเข้ามาสอนนำบ่ครับ ก็มีเพิ่มเติมเข้ามาอยู่โอ้นอกเหนือจากที่ได้นิมิตก่อนหน้านู้นแล้ว
ก็มี ก็มีมาตลอดเนาะ
อืม โอ้เป็นองค์เดียวกันบ่ครับเป็นครูอาจารย์ของ
แล้วแต่เด้แล้วแต่เราสิใช้เด้
ติครับ บ่ตอนที่ท่านไปศึกษากับพ่อคำมาได้ญาณฤาษีที่ท่านมาสอนต่างๆนี่ <coughs> เป็นองค์เดียวกันกับที่สอนพ่อคำมาบ่ครับ
ที่มีองค์เดียวกัน <coughs> โอ้ถ้าถามว่าองค์เดียวกันบ่ เราบ่กล้ายืนยันเด้
ครับ
เพราะว่าแต่ละองค์แต่ละองค์ประจำโตหรือร่างหรือกายหยาบเนี่ยก็บ่คือกัน
อืม อืม
ครูไผครูมันแต่พื้นฐานก็มาจากหั้นก่อน
ครับ ครับ
พื้นฐานก็มาจากหั้นก่อนหลังจากนั้นก็แล้วแต่อั่นเพิ่นสิเมตตา
ครับ
หลังจากนั้นก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์เพิ่นสิเมตตา แต่เราบ่กล้ายืนยันว่า
อืม
มันองค์เดียวกันบ่คือกันกับเราถามว่า ไปเฮียนธรรมนำหลวงปู่ศิลาบ่ เฮาก็ไปแต่ว่าเฮาบ่ได้ ขึ้นธรรมขึ้นครูนำเพิ่นจังซี่นะ
ครับผม
เฮาไปศึกษาไปให้เพิ่นชี้แนะแนวทางจังซี่นะ
ครับ
จังซั่นคือกันกับอันนี้ล่ะ แต่ว่าถ้ามีองค์อื่นเนี่ยแม่นเห็นบ่องค์อื่นองค์อื่นนี่แม่น นั่นล่ะ
แล้วถ้าเกิดถามเป็นความรู้เป็นอย่างคนสายหลายๆสายหลายๆอาจารย์นี่ต้องขึ้นครูฤาษีครับมีความสำคัญจั่งใดครับ
มันแล้วแต่เด้มันแล้วแต่เด้ถ้าคนแสวงมันมีขึ้นเอง
ครับอ๋อ
ขึ้นธรรมเองมันเป็นเอง
อืม
อันนี้ญาณครูเพิ่นสิเมตตาฮอดเวลาฮอดเวลาเหมาะสมเพิ่นสิเมตตาของเพิ่นเอง
ครับ
นี่หนึ่งอีกหนึ่งไปแสวงหาธรรมเอง
อืม
พระอาจารย์เคยไปปฏิบัติในถ้ำนี่ เพิ่นไปขึ้นครูในถ้ำเนาะ
ครับ
เอาผ้าขาวห่อผ้าขาวจังซี่ล่ะ เอาเงินเอากลวยเอาขันดอกไม้เนี่ยไปห่อไปใส่ผ้าจังซี่ไปวางไว้อยู่ อันในถ้ำ
ครับ
เพิ่นไปเฮียนเอา ก็แล้วแต่เพิ่นสิเมตตาได้เฮียนได้กับบ่ได้อีกเด้บัดนี้
อืม
แม่นบ่ มันแล้วแต่คนเด้
ครับ
คนแสวงหากับคนเป็นเอง
อืม
คือแสวงหาความรู้เนาะแสวงหาความรู้ กับคนอันครูบาอาจารย์มาสอนเองสิแหม
ครับ
นั่นล่ะมันบ่คือกัน บ่คือกัน
อืมอ๋อ
แต่ดีบ่ก็ดี ดี
ถ้ามองแง่เกี่ยวความสัมพันธ์นี่อาจจะเป็นด้วยบุพกรรมเก่า
เขาเอิ้นว่าสัญญาเก่า
อืม
สัญญาเก่าบุพกรรมเก่าบุญเก่าของไผของมัน
อืม
เคยอยู่เคยศึกษา กับครูบาอาจารย์องค์ใด เคยอุปถากองค์ใดเคยเกี่ยวโยงองค์ใดตั้งแต่อดีตเฮาบ่ฮู้ว่าชาติใดชาติหนึ่งแม่นบ่
ครับ
เมื่อมาชาติเนี่ยเมื่อมาชาตินี้มาพ้อกัน
ครับ
มันก็สิเกี่ยวกันโดยปริยายมันก็สิไปมาหากันโดยปริยายมันก็สิอุปถากอุปถัมภ์กันโดยปริยายก็สิเรียนรู้กันโดยปริยาย
อืม ครับ
ก็สิฮักแพงกันโดยปริยายจังซี่นะ
อืม
นั่นล่ะ
นี่ล่ะส่วนตัวผมก็เลยแปลกใจว่าตั้งแต่ผมอยู่กับครูบาอาจารย์มาร่วม30ปีนี่บ่เคยนิมิตเกี่ยวกับฤาษีเลยแต่พอมาพ้ออาจารย์อยู่2-3เที่ยนี่ก็ที่เล่าให้ฟังแล้วว่าจู่ๆก็นั่งสมาธิเอ้าคือมีรูปฤาษีขึ้นมา2-3ท่านก็แปลกใจอยู่เอ้าบ่เคยเห็นนิมิตแบบนี้ก็เลยอัศจรรย์ว่าพอมาพ้ออาจารย์แล้วคือยังมีตัวนี้ตัวนี้ขึ้นมา
เพิ่นสิให้ได้เองเพิ่นสิให้ได้เอง มันสิเป็นไปของมันเองดอก
ครับ
เนาะ บางเทื่อเพิ่นก็เล็งเห็นเด้บ่เฮาบ่แม่นเลือกเด้
ครับผมก็บ่ได้คิดคำนึงถึงหยังจากเลาจักอย่างอะครับ
เฮาบ่แม่นว่าเฮาสิเลือกลูกศิษย์ผู้นี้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 บ่แม่นเด้
ครับ
ครูเพิ่นเลือกเองก็เรื่องของเพิ่นแหล้ว
อืม
เป็นเรื่องของเพิ่นเป็นการพิจารณาของเพิ่น
ครับ
เป็นการเห็นชอบของเพิ่นจังซี่นะ แต่ค่อยมาต่อเอาจังซี่นะ
ครับนั่นแหละ
แต่ส่วนมาก ธรรมฤาษีกับธรรม เขาว่าธรรมบรรลุเนาะ
ครับ
สิบ่คือกัน บรรลุมันง่ายอยู่ดอกธรรมบรรลุน่ะก็สิสวดจังซั่นน่ะ ไปจังซั่นล่ะ
อืมครับ
แต่ธรรมบรรลุ มันสิบ่เป็นตรงเป็นตัวแต่ว่าเป็นจังหวะเป็นช่องเป็นห้องเป็นห้องไป
ครับ
แต่ว่าของธรรมมื้อนี้เป็นคาถาเลยเป็นบทเป็นบทเป็นบทไปเลย
อืมครับผม
นั่นล่ะต่างกันอยู่เด้
ครับ